NZ Chat อีกหนึ่งทางเลือกดีๆ ของแอปพลิเคชัน ที่ควรมีติดมือถือไว้ค่ะ เราขอแนะนำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า NZ Chat เพราะทุกฟังก์ชันที่อยู่ในแอปพลิเคชัน สามารถใช้งานได้จริง และรวบรวมฟังก์ชันที่มีประโยชน์ตอบโจทย์การใช้งานของทุกคนได้จริง มีความปลอดภัย 100%ค่ะ เพราะสามารถดาวน์โหลดได้ผ่านช่องทาง App Store และ Play Store เท่านั้น จึงมั่นใจได้ว่าแอปพลิเคชัน NZ Chat มีความปลอดภัย ใครที่ยังไม่เคยใช้ หรือยังไม่เปิดใจ ทดลองดาวน์โหลดมาใช้ อยากให้ทุกคนไปลองดาวน์โหลดมาใช้งานนะคะ แล้วจะรู้ว่าทุกฟังก์ชันที่รวบรวมไว้ในแอปพลิเคชัน NZ Chat ดียังไง ใช้งานยังไง ใช้งานได้ดีจริงไหม อยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะ แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า NZ Chat ดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ
Wow.
ผ่านช่องทาง App Store และ Play Store ไปดาวน์โหลดมาใช้กันค่ะ